เคยได้ยินไหมว่าขนมที่ขายอยู่ในท้องตลาด มักจะเก็บได้นานกว่าขนมที่เราทำขายเอง เพราะอะไรฟังให้จบนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ มีหลายคนนะคะที่เข้ามาถามเชฟมดว่าเชฟทำไมขนมของเขาเนี่ยหน้าตาเหมือนของเจ้านี้เลย แต่ทำไมขนมของเขาเนี่ยอายุสั้นจังนะคะ เขาอยากจะเก็บได้นานๆมากขึ้น ขายได้นานๆนะคะ อายุสินค้าเนี่ยให้มันอยู่ได้นานๆเหมือนกับเจ้านี้บ้าง เขามีเทคนิคอะไร ข้อแรกนะคะที่ทุกคนต้องรู้เลยคือ หนึ่ง โครงสร้างสูตรที่เราทำเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะทำให้ขนมของเราเนี่ยมีอายุที่ต่างกับเขาแน่นอน ข้อที่สองนะคะ อยากให้เราสังเกตบรรจุภัณฑ์ดีๆนะคะ บรรจุภัณฑ์ส่วนมากเนี่ยมักจะแตกต่างกับที่เราใช้แน่นอน เพราะจริงๆแล้วในร้านสะดวกซื้อหรือบางคนเนี่ยที่เข้ามาขายออนไลน์ เขาก็จะเฟ้นหาทุกวิถีทางเลยค่ะ ที่จะทำให้ขนมของเราเนี่ยเก็บได้นานขนมคนอื่นข้อที่สามเลยก็คือ เขาจะมีวิธีการเลือกใช้นะคะ พวก food additive นะคะ food additive ก็คือพวกวัตถุเจือปนอาหารต่างๆเนี่ยที่เข้ามาช่วยทำให้ขนมเขาอยู่ได้นาน หรือแม้กระทั่งตัวช่วยอื่นๆค่ะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ food additive หรือตัววัตถุเจือปนอาหารใดๆ จะหาทุกขบวนการนะคะ เทคนิคที่จะทำให้ขนมเขาอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นลดค่า เอ ดับเบิลยู นะคะ ที่จะทำให้ขนมเขาเนี่ยสามารถเก็บได้นานขึ้น หรือแม้กระทั่งการหาบรรจุภัณฑ์ที่มาควบคู่กับตัวช่วยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Oxygen Absorber หรือ Silica Gel นะคะ อันนี้ก็จะเข้ามาช่วยทำให้ขนมของเขาอยู่ได้นานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ขนมของเราเนี่ยที่มีอายุนานขึ้นนะคะ อยากได้นานๆเหมือนคนอื่นๆที่ขายได้ตามท้องตลาดขายได้จริงเลยเนี่ย เชฟมดอยากให้มาเจอกันในคอร์ส Build Your Bakery Success สอนมือใหม่สร้างธุรกิจจัดระบบให้ยอดพุ่งค่ะ คอร์สเรียนนี้เชฟมดจะงัดเอากลเม็ดเคล็ดลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ขนมอายุนานขึ้นสอนคุณคิดต้นทุนตั้งแต่แรก ให้ถูกตั้งแต่เริ่มนะคะ พูดง่ายๆคือติดกระดุมเม็ดแรกถูกเนี่ยรับรองไปไกลแน่นอน หรือแม้กระทั่งปัญหาที่ทุกวันนี้คุณเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารลูกน้อง หรือถ้าใครยังไม่มีนะคะ วันหนึ่งคุณต้องมีลูกน้องเนี่ย คุณจะทำให้เขาทำยังไงไม่ให้รู้สูตร แต่ว่าทำได้เหมือนจริงเหมือนที่คุณทำคอร์สเรียนนี้มีแบบเจอตัวรอบสดนะคะ แล้วก็เรียนแบบออนไลน์แต่สอนสดเช่นกันนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักไปที่ ไลน์ แอดเชฟมดได้เลยค่ะ แล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ